สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยบ้านแจมจำกัด เสนอรายการ CEO Talk สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO Talk วันนี้มีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปตามชมกันค่ะ ช่วง เปิดโลก CEO พาไปร่วมชมการสาธิตเมนูแกงป่าหางหมู โดยคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อ พร้อมด้วยคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรือง แถมบอกเคล็ดลับสูตร เผื่อคุณผู้ชมไปทำรับประทานกัน รับรอง อร่อยเด็ดทีเดียวละค่ะ จากนั้นช่วงตื่นตื่นตื่น พบกับดรเจสุภาเบนซ์ทองหล่อ จะมาพูดคุยเป็นตอนที่ สิบสอง ว่าด้วยเรื่องเบื่อค่ะ และช่วง NEVER GIVE AN INCH นิ้วเดียวก็ไม่ถอย พบกับตามรอยเจ้าสัวสารคดี ที่นำเสนอชีวิตของคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรือง อดีตมหาเศรษฐีแสนล้าน สัปดาห์นี้นำเสนอเป็นตอนแรก ตอนที่หนึ่ง ชีวิตเริ่มต้นที่บ้านเกิดไปรับชมกันค่ะ มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบ และกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ดำเนินรายการโดย โยธินตรังคินีนาถทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover ห้าร้อย
กาลาปากอส แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
ช่วงเปิดโลก CEO
คุณผู้ชมฮะตอนนี้อยู่กับพี่วสันต์นะครับเป็นเชฟวันนี้เป็นเชฟวันหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับเจ้าสัวสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ทำเมนูอะไรครับพี่วสันต์
ผมทำเป็นอย่างเดียวพวกเผ็ดๆก็
วันนี้ทำเมนูอะไรให้ทานครับ
สมัยก่อนเด็กๆอ่ะ
ครับ
ที่บ้านจะแกงวันนี้แกงอะไรเอาแกงเผ็ดก็ผมเป็นคนตำน้ำพริก
อืม
แกงส้มอ่ะผมตำน้ำพริก
ครับ
แล้วก็น้ำพริกกะปิก็ผมเป็นคนตำน้ำพริกไม่งั้นก็เลยดูก็ทำมาวันนี้คุณโยธินอยากดู
ฮะ ครับ
อยากดูไอ้
สาธิตนะครับวันนี้
การทำแกงป่า
อ่า
ผมก็เอากระทะให้ร้อนก่อน
อ๋ออันนี้คือเทคนิคแล้วฮะอันนี้
ทำ ทำให้กลิ่นกระทะมันออกอ่ะ
อ่า
กระทะเวลามันไม่ไหม้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เอาอะไรลงไปแล้วมันจะหอมกระทะไง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ
อันนี้ warm เรียบร้อย
วอร์มนิดนึงนะตอนนี้ก็
warm นิดนึงนะครับ
เราจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับ
อันนี้เป็นน้ำสต๊อกนะฮะ
น้ำสต๊อกหรือน้ำเปล่าก็ได้
ครับ
ใส่ไปก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็นะ
ฮะ
ต่อไปก็คือเอาแกงเครื่องแกงเนี่ยที่ไหนก็มีแกงเผ็ดนะใส่ไปมาละลาย
พริกแกง อ่า ก็มีขายทั่วไปตามท้องตลาด
ครับ
ครับ
ก็ไม่เผ็ดมากวันนี้พี่บัตรมาจะเผ็ดน้อยหน่อย
วันนี้อ่าวันนี้ทำให้คุณสวัสดิ์รับประทานเลยนะครับวันนี้
ก็มาละลาย
ครับ ละลายในน้ำ
ละลาย ละลายก่อนถ้ามันละลาย
อ่า
กูเห็นว่าคุณวสันต์ทำกินแล้วกินไม่ลงนะ
<laughs>
ทำไมกินไม่ลงเดี๋ยวจะรู้ว่ามันอร่อย ทีนี้การละลายเนี่ย ดีที่สุดคือเอาน้ำปลาลงไปเลย
ครับ
ถ้าน้ำปลามันอยู่ในนี้เขาเขาจะหอมอยู่ในนี้ประมาณนี้นะครับ
อ่าใส่น้ำปลาลงไปเลยนะครับ ฮะ
เนี่ยพอพอเรา คั่วอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยฮะ
อืม
เราก็เอาเนี่ยนี่หางหมูนะ
นั่นหางหมูนะฮะ
ตัวเดียวอันเดียว
โอ้ครับครับใส่ลงไปเลย
เยอะเกินเดี๋ยวเราไม่อร่อยต้องทำน้อยหน่อย
พอแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นเนื้อที่มันติดหนังส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมูป่า
หมูป่านะครับจะเหนียวเหนียวนะครับจะกรุบกรุบหน่อย
นะครับ
ครับ
นี่เครื่องแกงมาจาก โอ้โห
โอ้กลิ่นขึ้นมาเลยนะฮะกลิ่นขึ้นมาเลยนะฮะ
เครื่องเครื่องแกงเขาก็จะ เข้าไปในเนื้อหมู
ครับ
นี่แห้งไปนิดเราก็เติมน้ำซะหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นขลุกขลิกหน่อย
เติมน้ำนิดหนึ่ง
แห้งไปเติมน้ำหน่อย
ใช่
ครับ
ตอนนี้เครื่องแกงมันคลุกคลุกไปในเนื้อทุก
อ่า
ทุกคำที่เราทานนะ
อืม
มันจะอยู่ในนี้เลยเพราะเหมือนกับผัดเผ็ด
ครับ อันนี้ออกเป็นแกงป่าขลุกขลิกแห้งๆหน่อยไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวมันจะเป็นแกงป่า
อ๋อ ครับ ตอนนี้พยายามคั่วให้น้ำพริกแกงเข้าไปในเนื้อนะครับในเนื้อของหางหมู
ตอนนี้ให้ ทุกใบทุกคำที่เรากิน
ครับ
ในหมูก็จะมีความเค็มด้วยเผ็ดด้วย
ครับ อ่า
นิดเดียวนิดเดียว
นี่ครับอันนี้ใส่น้ำปลา
ตะกี้ผมรู้สึกมันยังเค็มน้อยไปนิด
อ่าเค็มน้อยไปนิดนะฮะเราเติมน้ำปลาลงไปได้ ครับ อ่าวันนี้เป็น Exclusive Chef นะครับมีทั้งคุณสวัสดิ์นะฮะแล้วก็มีเชฟวสันต์นะฮะมาทำอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่วัด
เดี๋ยวให้คุณสวัสดิ์
ทำไอ้ไข่เจียวให้เราดูนะเจียวเป็นปะ
อ่าฮะ
ฮะ
ทำได้นะครับ
ได้ไหม โอเคนะเนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงสุกแล้วนะ
อ่าใกล้เคียงแล้วนะครับ
ก็เติมเพราะน้ำมันน้อยไปนิดนึงนะ
อ่าเติมน้ำสต๊อกเข้าไปเพิ่มนะครับ
ตอนนี้ได้ละ
อ่า
เดี๋ยวรอน้ำเดือด
ครับ
พอน้ำเดือดเราใส่ผัก
อืม
พอใส่ผักเสร็จยกไปเลย
ยกไปเลย
ยกไปเลยแล้วผักมันจะไปสุกที่โต๊ะ
โอ้โห พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ผักมาเหี่ยวที่นี่นะ
ไม่ได้นะครับใส่ผักปุ๊บ
สดๆเนี่ยยกไปแล้วไปสุกที่โต๊ะ
ปิดแก๊สแล้วยกไปเลย
แล้วไปทานนู่นมันจะพอดี
พอดีกันเลย
นั่นคือ
ไม่ใช่เขา
นะครับ
เทคนิค
เรียกว่าผักไม่ใช่มาสุกที่นี่
ครับ
ไอ้เหี่ยวเนี่ยมาใช้กับเมีย
ที่น้ำอันนี้ก็อย่าเยอะเกิน
อ่าอย่าเยอะเกินนะครับ
ให้มันกึ่งกึ่ง
อืม
กึ่งกึ่งเขาเรียกกึ่งผัดเผ็ด กับแกง
ไม่ไม่เยอะจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปพอดีพอดีเป็น
เออ
อืม
หางหมูนะ
อันนี้ใส่น้ำเยอะนิดเดี๋ยวพอผมใส่ผักปุ๊บไอ้น้ำมันจะพอดี
ครับรู้สึกจะเหลือไปเห็นผักฮะมีมะเขือพวงนะครับแล้วก็มีเหลืองๆนั่นเป็นอะไรครับมะเขือ
นั่นแหละ มะเขือคืน
อ๋อมะ
อร่อยที่สุดคือ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดเดี๋ยวลองไปชิมนะมะเขือคืน
ครับมะเขือขื่นนะฮะ
มันเคี้ยวไปมันจะกรุบกรุบเหนียวเหนียว
อืม
วันนี้ขาดไปนิดเดียวแล้ว
อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะครับ
ขาดนิดเดียวไอ้มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะที่เป็นเนื้อที่เรามาผัด
ครับเขียวๆหน่อย
อ่า เอ่อเด็กมันลืมซื้อสั่งมาแล้วเมื่อวาน
ครับ ก็เลยเป็น
ยกเว้นมะเขือเผา
ครับมะเขือเผาใช้ไม่ได้นะครับ
นี่นะครับเดือดแล้วนะ
เดือดแล้วนะฮะ
ผมจะลงเลยนะ
ใส่มะเขือพวงนะฮะ
ลงแล้วเดี๋ยวรีบไปเลยนะมะเขือพวงสักนิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะ
อ่านี่นะฮะ อ่านิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับมะเขือขื่นนะฮะ
มะเขือคืนหน่อยนึง
อ่ามะเขือขื่นหน่อยนึงนะฮะอ่านี่นะฮะ
ใส่มากก็ไม่ได้เดี๋ยวแย่งกัน
อ่า นี่ครับ
นี่ของดีที่สุดมะเขือคืนโอเค
หาซื้อยากไหมครับ
มีมีทั่วไปเลย
มีขายตามตลาดทั่วไปนะครับอันนี้ที่ขาดไม่ได้คือ
อันนี้ผมไม่อยากอันนี้ผมไม่อยากใส่
โอ
ไอ้พริกไทยอ่อนไม่ชอบ
้พริกไทยอ่อนไม่ทานนะครับมีพริกชี้ฟ้านะฮะมีใบมะกรูดฉีก
โอ้อันนี้มัน นิดหน่อยอ่า
อ่านิดหน่อยเท่านั้นนะฮะเพิ่มความหอมแล้วก็สีสันนะครับให้ดูน่ารับประทาน
หอม กะเพรานี่ต้องกะเพราป่านะกะเพราไม่ไม่ใช่กะเพราบ้าน
กะเพราป่านี่มีเหตุผลนะฮะเพราะว่ามีกลิ่น
แรงกว่าชุบชุบ
กลิ่นแรงกว่ากะเพราบ้านทั่วไป
เสร็จแล้ว
ครับ นี่แหละฮะเสร็จแล้วนะฮะดูกลิ่นนะฮะกลิ่นออกมาแล้วนะครับ
ครับ ไปไปที่โต๊ะเนี่ย
อ่านี่ไปที่โต๊ะเลย
ไอ้มะเขือคืนเนี่ยมันไอ้มันจะสุกพอดี
ครับ
ไอ้ภาคนี้เขาเรียกภาคบังคับกิน
<laughs> ไอ้คุณโยธินก็อยากเห็นเห็นไหมดูน่ากินไหม
ครับ น่าทานนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะพร้อมเสิร์ฟนะฮะอันนี้ก็เทใส่
เห็นไหมพี่อ่ะดูไหมโคคิกนะ
นี่
อ่า
ภาคบังคับกินแล้ว
อ่าละครับเทใส่ชามที่เตรียมไว้นะครับ อย่างที่
ผมไปอยู่อเมริกานะผมทำทีไรเพื่อนแห่มาเลย
เป็นอาหารไทยนะฮะต่างชาติด้วยไหมครับทาน
ฮะ
คนต่างชาติด้วยไหมครับหรือคนไทย
ต่างชาติทานที่มันด่าผมทุกทีเลย้
โอ
ซากสัตว์นี่มา
<laughs> นี่นะฮะเสร็จแล้วนะฮะ
เห็นไหม
แกงป่า
นี่
หางหมู
เนี่ยแกงป่า
หางหมูนะฮะ
ดูน่ากินไหม
อ๋อน่าทานนะครับ น่าทานนะครับนี่แหละครับเสร็จแล้ว
เออ ประเดี๋ยวทีมงานต้องแบ่งไปหน่อย
อ่านี่แหละครับน่าทานทีเดียวเดี๋ยวยกไปเลยนะฮะ
ไปโยทินยกไปเลยก็ได้ไป
ครับยกไปเลยครับนี่นะฮะ
เราไปเริ่มกินกันเลย
สัปดาห์หน้าคุณโยธิน ชวนคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อมานั่งพูดคุยกัน เกี่ยวกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมืองไทยเรามีอะไรดีและไม่ดี มีอะไรที่ต้องปรับตัวและเตรียมพร้อมบ้าง จะได้วางแผนการใช้ชีวิตได้นั่นเองล่ะค่ะ ช่วงหน้าพบกับดรเจตสุภาเบนซ์ทองหล่อตอนที่ สิบสอง เบื่อ ในช่วงตื่นตื่นตื่น
เบนซ์รามอินทราโชว์รูมใหม่ ศูนย์ซ่อมใหญ่ และที่เบนซ์ทองหล่อ ลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็ก
ทั้งงานซ่อมและงานขาย พลอยจะไม่ยอมให้ใครขายตัดราคาถูกกว่าเป็นอันขาด
เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
ส่ง อี เอ็ม เอส กับไปรษณีย์ไทย สามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอน ส่งของมั่นใจ ตรวจสอบได้ทุกเวลา ผ่าน คอลเซ็นเตอร์ไปรษณีย์ หนึ่งห้าสี่ห้า
ดื่มชาครับพี่ไก่ครับ แก้เบื่อ
ฮะ เอาเบื่อเลยเหรอ
อ้าวบางทีดื่มกาแฟเยอะๆอาจจะเบื่อมาเปลี่ยนดื่มชาบ้างได้ไหมฮะ
จิตเบื่อไปเบื่อมาสายไปสายมาลงนรกนะ
ฮะ แค่
เป็นเปรตเป็นอสุรกายนะ
แค่เบื่อกาแฟมาดื่มชานี่ลงนรกเป็นเปรตอสุรกายเลยเหรอฮะ
ไม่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 ถึงอย่างนั้นแต่พี่จะพูดให้ฟังว่า จิตเนี่ยมันเหมือนเราขีด ขีดเส้น
ครับ
แล้วเราก็ขีดซ้ำพอเราเบื่ออะไรเราก็เบื่อขีดเบื่อขีดเบื่อขีดทำซ้ำๆจนจิตมันชินกับการเบื่อ
เอ่อทำซ้ำๆอืม ฮะ อืม
โอ้ฉันเบื่อไอ้นี่ฉันก็ไปทำไอ้นี่ฉันเบื่อไอ้นี่ฉันก็ไปทำไอ้นี่มันเลยทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง
อ๋อ ครับ
แต่ที่พี่พูดแรงว่าจริงๆแล้วลงนะเป็นเปรตเป็นอสุรกายเลยนะ
ฮะ
เพราะว่าจิตถ้ามันดับไอ้ตอนที่มันเบื่อเบื่อมันคือการผลักไสอารมณ์
อืม อืม
ไม่อยากได้อันนี้ไม่อยากทำอันนี้แล้วไม่รู้จะทำอะไรกระสับกระส่ายวุ่นวาย
เหรอฮะตายตายตอนเบื่อนี่คือไปเลยเหรอครับ
มันมันก็มีนะยาเบื่อหนูตายอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อโอ้ เบื่อไม่อยากไม่อยากอยู่แล้วอย่างเงี้ย
มันก็มี อ่าไม่อยากอยู่แล้วมันไม่ได้อย่างใจไง
ตายเลยดีกว่าอย่างเงี้ยฮะ
อ่ามันไม่ได้อย่างใจอยู่เรื่อยๆมันก็คือโทสะคือคนเรามัน
อืม
เกิดความรู้สึกเบื่อได้
ฮะ
เกิดความรู้สึกไม่อยากจะทำนู่นไม่อยากจะทำนี่ได้
อืม
แต่การไม่อยากจะทำนู่นไม่อยากจะทำนี่เรารู้หรือเปล่าว่าจริงๆสาเหตุมันมาจากไหน
คือจะจะเห็นความเบื่อมันก็ต้องฝึก ไม่งั้นไม่เห็นมัน
ธรรมะมีสองอย่างคือปริยัติกับปฏิบัติ
ฮะ ครับ
ปริยัติต้องเรียน
ครับ
ซึ่งก็คนก็ไม่เรียนของขมไม่เรียนมันยากมันเบื่อมันเบื่อไม่อยากเรียนแต่พี่ไม่เบื่อเลยพี่เรียนแล้วพี่สนุก
ฮะ <chuckles> ฮะ
ปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติปริยัติก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
สมัยสมัยก่อนเขาอาจจะพูดกันเรื่องเออปฏิบัติไปเลยไม่ต้องปริยัติเดี๋ยวรู้มากแล้วไปดัก
อืม ฮะ
ดักอารมณ์เพราะว่าเรารู้ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ไปดักอารมณ์ก่อนจะไม่เห็นตามความเป็นจริง
อา ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่พูดแบบนั้นแล้วเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมันต้องมีองค์ความรู้เสริมแล้วก็ปฏิบัติด้วย
ครับ
ให้มันเข้ากันได้ พี่ถึงใช้คำว่าก็ตายไปสิ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามันไม่ฉลาดที่จะใช้ชีวิตคือไม่มีกุศลในการใช้ชีวิตเนี่ย
ฮะ
มันก็จะดำเนินชีวิตไปในลักษณะของคนที่สเปะสปะ
อืม
ไม่สเปะสปะที่ว่าเนี่ยมันลงรูเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันตกหลุมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นต้องมีความรู้ที่จะเบื่อด้วย
ฮะ ครับ
ไม่ใช่พี่ไม่เคยเบื่อ
ฮะ
พี่เบื่อ ตอนนี้ไม่ไหว มันไม่ไหวจริงๆมันเบื่อ
อืม
พี่ก็ไปหยิบหนังสือธรรมะ แทนที่จะไปหยิบหนังสืออื่นไปหยิบหนังสือธรรมะมาอ่านแป๊บเดียวมันก็หาย
มาทำอะไรฮะ อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าอ่านหนังสือธรรมะมันจะมีเครื่องเตือนใจ
อืม
แต่ถ้าสมมุติ enjoy
ครับ
อยากจะอ่านหนังสืออื่นที่ไม่ใช่หนังสือธรรมะ
อืม
อันนี้จะไม่เบื่อ ไปอ่านหนังสืออะไรก็ได้ ธุรกิจอะไรของพี่
เนี่ย กำลังจะถามพี่ไก่เลยว่าถ้าไม่หยิบหนังสือธรรมะแต่เบื่ออยู่อะหยิบหนังมาดูไปดูหนังไปเดินเล่นช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเอ๊ะมันก็หายเบื่อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์เฉยๆ
แต่มันไม่ได้หายเบื่อจริง
ไม่เดินบนสัมมาทิฏฐิไง นี่เรากำลังพูดว่าเราจะแก้นิสัยเบื่อ
อ๋อ อ๋อคืออาจจะหายเบื่อแต่ว่าไม่ได้เดินตามทาง
ไม่ได้หายเบื่อหรอก เปลี่ยนอารมณ์เฉยๆ กลับบ้านก็เบื่อใหม่
อืม
เพราะไอ้เบื่อนั้นมันต้องมีสาเหตุสักอย่างหนึ่ง
ครับต้องหาสาเหตุไหมครับ
หาไม่เจอ พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เจอต้องยอมเชื่อ
เออ ครับ
เราไม่เก่งขนาดนั้น
อ้าวฉันเบื่อเบื่อหน้าเพื่อนร่วมงานเบื่อเจ้านายอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเบื่อ
ก็ทำอะไรไม่ชอบใจไม่ถูกใจ
ทำไมเขาถึงทำอะไรไม่ถูกใจไม่ชอบใจ
เพราะเขาทำอีกอย่างอย่างไม่เหมือนกับที่เราคิดว่าเขาจะทำอะไร
แล้วเขาทำไมไม่ทำอย่างที่ใจเราให้ทำ
เพราะเขาทำ เขาทำอย่างนั้น
ตอบเองหมดเลย พี่ไม่ต้องตอบเลย
<laughs>
ก็เขาทำ
เออ
เขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกใจเรา
มันก็ไม่มีหาเหตุผลไม่ได้อยู่ดีเพราะเขาเขาเป็นอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นอย่างนั้น
คือถ้าเราเข้าใจว่าคนเรามันมันมีความไม่แน่นอน
ครับ
คนเรามันเกิดมาไม่เท่ากัน อย่ามาเถียงนะว่าห้ามือห้านิ้วสิบนิ้ว
อืม
เท้าสองเท้าสิบนิ้วยี่สิบนิ้วเหมือนกัน สิบลิ้นสิบหน้าอะไรไม่ต้องมาพูดกัน
ฮะ
มันไม่เท่ากันตั้งแต่เกิดแล้ว
อืมเอาเบื่อ ประเทศไทยหน้าร้อนมันร้อนมากเบื่อ
ก็หนีไปอยู่ต่างประเทศถ้ามีเงิน
ไม่มีไง
ไม่มีก็ทนไปซื้อพัดลม
<laughs> ตังค์ไม่พอซื้อแอร์ด้วย
ตังค์ไม่พอซื้อแอร์ก็ไปซื้อพัดลม
คือประเด็นพี่ไก่คือว่าอย่าไปหาสาเหตุว่ามันเกิดจาก why ทำไมเป็นเพราะอะไรทำไมอย่างเงี้ย
ถ้าพี่อาร์ตพูดเรื่องประเทศอะ อะไรพามาเกิดประเทศนี้นะ
เออ
อยากไปใส่ชุดสกีสวยๆ อยากจะไปอะไร ขอโทษประเทศคุณหรือเปล่า
อืม
แล้วถ่ายรูปมาลง Facebook ประเทศคุณหรือเปล่า
ฮะ
มันก็ไม่ใช่ เพราะนั้นเราหนีไม่พ้นนี่เกิดเป็นคนไทยมันต้องอยู่เมืองไทยอยู่ยังไงวะเมืองไทยอะ
ครับ อืม
ก็อยู่แบบร้อนๆ อยู่แบบฝนๆ อยู่แบบรถติดอะกรุงเทพ
อืม
ถ้าเราไม่อยากอยู่แบบนั้น เราก็เข้าใจสภาพ
ครับ
อ๋อ เมืองมันโตจนไม่สามารถจะทำอะไรได้ มันโตเกินเหตุ
อืมฮึ
ไม่สามารถจะทำอะไรได้ เพราะศูนย์กลางของเศรษฐกิจมันอยู่ตรงนี้ ก็เข้าใจมัน ก็อยู่กับมัน
ในความหมายพี่ไก่ก็คือว่า ฝึกปฏิบัติเถิด ทั้งหมดแล้ว
ตื่นตื่นตื่นเนี่ยมันคือบอกว่าถ้าไม่ฝึกปฏิบัติมันก็หลับอยู่นะ
ฮะ อืม
อย่างเดียวเท่านั้นเองมันไม่
ครับ
เหตุผลของการทำรายการนี่คือฝึกนะที่เรื่องอะไรพี่มานั่งเสียเวลานั่งพูดเจ็บคอเป็นวันๆ
อืม
ก็เพราะเหตุผลว่าจะเตือน
ครับ
จะเตือนว่าตื่นนะตื่น
อืม
ถ้าอยู่ไม่ตื่นนะอยู่ยังหลับอยู่นะชีวิตอยู่ก็จะอับเฉาไปตลอดเพราะว่าอยู่อยู่กับไสยศาสตร์ไง
อืม ครับ
อยู่กับความเชื่อที่มันงมงายอยู่กับศาสตร์นอนหลับ
ฮะ หลับไหลอืม
มาอย่างเงี้ยถ้างั้นเราก็จะเกิดความเขาเรียกอะไรเกิดมาพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเป็นหมัน คือเกิดมาหายใจทิ้งแล้วก็ตายไปเป็นหมัน
ไม่ได้พัฒนาอะไร ฝึกฝนปฏิบัติอะไรเลยอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ทำเลย
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นคนโดยส่วนมากที่เขาไม่ทำ ไม่ผิด เพราะพระพุทธเจ้าจะไม่สอนนะพี่บอกก็เพราะว่าคนส่วนมากเขาไม่ทำ
อืม ครับ อืม
คนทำเนี่ยประหลาด
นี่เราทำสิ่งประหลาดอยู่เหรอครับ
ประหลาดไม่สังเกตเหรอคนตามเราก็ไม่ได้ตามเยอะแยะ คนที่ตามเราจริงๆคือคนที่เขาอยากตื่น
อืม
เขาไม่อยากหลับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็กำลังทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนกระแสโลก เงินก็ไม่ได้
<laughs>
อะไรก็ไม่ได้
ฮะ
บุญกุศลก็ไม่ได้คิด
โอ้จบดีกว่า
ช่วงหน้าพบกับสารคดีตามรอยเจ้าสัวตอนที่หนึ่ง ชีวิตเริ่มต้นที่บ้านเกิดในช่วง NEVER GIVE AN INCH นิ้วเดียวก็ไม่ถอย ช่วง NEVER GIVE AN INCH นิ้วเดียวก็ไม่ถอย สนับสนุนโดย บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชน
Such a feeling's coming over Me. There is wonder in most everything I see.
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาย้อนตำนานนะครับเรื่องราวของอดีตมหาเศรษฐีแสนล้านนะครับ คุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะครับวันนี้เราอยู่ที่ชุมชนซอยบุรีรมย์สี่นะฮะย่านวรจักรแถวแถววัดพระพิเรนทรนะครับไปดูครับรายละเอียดต่างๆนั้นเกิดขึ้นที่นี่นะฮะที่นี่เป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของเด็กชายสวัสดิ์เราไปตามหาอดีตใน ขนาดนั้นกันนะครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่ซอยวัดพิเรน ย่านวรจักร กรุงเทพมหานคร ชีวิตของสวัสดิ์เข้าสู่ช่วงยากลำบาก เมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศลอยตัวค่าเงินบาท เมื่อวันที่สองกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สวัสดิ์บอกว่าเป็นวันที่เขาทำอะไรไม่ถูก คิดอะไรไม่ออก คิดอย่างเดียวจะทำยังไงกับหนี้สินที่กองอยู่ตรงหน้า และเพิ่มขึ้นกว่าเกือบตัว เพราะพิษของค่าเงิน ผลจากการใช้เงินกู้จากต่างประเทศ เขาบอกว่าใช้เวลาสามวัน ในการอยู่กับตัวเองเพื่อหาคำตอบ ก่อนจะพบว่าทุกอย่างต้องเดินหน้า การต่อสู้จะต้องดำเนินต่อไป
ชื่อจีนชื่อจีนนะลีแก้วลีแก้วนะแต่ชื่อไทยก็เป็นเป็นชื่อสุรชัย แซ่ก๊วยคือเดิมที เอาว่าประมาณ ก่อนสงคราม ชุมชนก็เก่าแก่มาบางบางบ้านก็อยู่อยู่กันไป ระหว่างที่อยู่เกิดสงครามปั๊บบางบ้านต้อง เห็นว่ากลัวลูกลูกระเบิดลงมาก็เลย ต่างคนต่างมีบ้านอาจจะไปเช่าบ้านที่ไหนอยู่ ห่างจากนี้ไป ให้มันเงียบหน่อยนึงก็ต่างคนต่างกลับมาอยู่กัน ระหว่างกลับมาอยู่เนี่ย ก็ เป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันดีต่อกัน แล้วก็มีมีหลายแซ่เหมือนกันอย่างแซ่ห่อก็มีก็คือ คุณพ่อของคุณสวัสดิ์เขาแซ่ห่อ ใช่ไหม แล้วก็ แซ่ลีก็มีแซ่ตังก็มีแซ่กล้วยก็มี เป็นเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน มีก็มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same.
สัปดาห์หน้าพบกับตามรอยเจ้าสัว ตอนที่สอง ชีวิตในวัยเด็ก สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
There is only one wish on my mind. When this day is through, I
ส่ง อี เอ็ม เอส กับไปรษณีย์ไทย สามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอน ส่งของมั่นใจ ตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่าน คอลเซ็นเตอร์ไปรษณีย์ หนึ่งห้าสี่ห้า สัปดาห์นี้กินอะไรดี เราได้รวบรวมร้านเด็ดร้านดังที่แนะนำผ่านช่วงโยโชโก มีอะไรบ้างไปชมครับ พี่วสันต์นะเมืองไทยเราปีนี้มีอะไรดีบ้างไหมครับ
ถ้าอยากให้มีอะไรดีๆ
ครับ
ต้องมีสติดีก่อน
ฮะ
สติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปอยู่กับลุงอ่ะ
ครับ ฮะคนข้างล่างครับพี่วสันต์ครับเศรษฐกิจเขาไม่ดีเขาส่งเสียงไปบอกรัฐบาล
เขาได้ยิน
อืม
แต่การแก้ปัญหาของเขาเนี่ยไม่ทันใจ